สุขสันต์วันแม่นะคะทุกท่าน มีเรื่องเล่าตลกนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาสาระ คือมียายแก่คนหนึ่งมาถามดิฉัน คำถามทำให้ดิฉันสะดุ้งโหยงเลยนะคะ ถามว่า ดิฉันเป็นอิสลามหรือเปล่า <laughs> ดิฉันก็เลยขำบอก ไม่ใช่ พอบอกไม่ใช่อิสลามเขาบอกว่า เป็นฮินดูหรือเปล่า ไปนู่นเลยนะคะ บอกไม่ใช่ นับถือพุทธ ก็ยังต่ออีก นับถือพระเยซูหรือเปล่า บอกเออ แปลกนะ ไอสิ่งที่ดิฉันอธิบายเนี่ย แกไม่ฟังเลยอ่ะ แกไปนู่นเลยค่ะ เทวนิยมหมดเลย อ่ะวันนี้วันแม่ พอดีว่า ไปดูคลิปหนึ่งของบัง บังท่านนี้เนี่ย เป็น เป็นมุสลิมคนแรกนะคะ ที่ฉันรู้สึกว่า เขาเป็นลูกผู้ชายมากเลยอะ แล้วก็ เป็นคนปกติ เป็นคนไทย เป็นคนไทยปกติจริงๆ เป็นคนที่ดิฉันต้องการให้มุสลิมทั้งประเทศเนี่ย เป็นแบบเขา อะบอกอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ เขาเป็นมุสลิมนะคะ แต่เขาถือว่าชาติอื่นๆที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ย เป็นเพียงเพื่อนร่วมศาสนาเท่านั้น แต่ถ้าเกิดใครจะมาคิดแบ่งแยกดินแดนประเทศไทยของเขาเนี่ย เขาก็ไม่ยอมนะคะ เออ ดิฉันฟังแล้วค่อยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อย คืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ยังมีมุสลิมที่มีความคิดปกติ ดิฉันต้องการให้มุสลิมเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือเห็นความสำคัญของชาติมา มาก่อนความเป็นศาสนา เพราะว่า คือเห็นหลายๆคนเนี่ย ไม่ใช่หลายๆคนหรอก ก็ยังมีกลุ่มเดียว กลุ่มผู้นำทางศาสนาที่คุมอำนาจทางชายแดนใต้อยู่นะคะ ไปบังคับ ไปบังคับกดขี่พี่น้องมุสลิมด้วยกันทำให้เขาขาดสิทธิ์และก็เสรีภาพในสิ่งที่เขาควรจะจะได้ในฐานะที่เป็นพลเมืองไทย คือถ้าเกิดว่ารัฐยอมเขามากๆเนี่ย ยอมขณะที่ยอมให้มีกฎหมาย ถึงแม้จะเป็นบางมาตราก็แล้วแต่เหอะมาทับซ้อนอยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ย ปัญหาระยะยาวจะเกิด ปัญหาระยะยาวจะเกิดสิ่งที่ดิฉันพยายามพูดถึงอยู่บ่อยๆ ความเป็นชาติร่วมกันเนี่ย เป็นการป้องกันปัญหาภัยพิบัติในอนาคต ซึ่งจะมีกลุ่มประชาชาติอิสลามเนี่ย มาแบ่งแยกพวกเราออกจากกัน พวกท่านที่เป็นมุสลิมโลกสวย พวกท่านก็จะช่วยตัวเองไม่ได้เมื่อถึงเวลานั้น แล้วก็ไม่ต้องจะคิดช่วยเหลือประเทศชาติด้วย เพราะมันเลยมันเลยการควบคุมมาแล้ว โดยที่มีไทยมุสลิมเนี่ยเป็นแขนเป็นขา เป็นสายลับ เป็นตัวหนอนชอนชัย ทำลายรากฐานสังคมไทย ทำลายรากฐานบ้านตนเอง จุดไฟเผาบ้านตนเอง อันนี้คือสิ่งที่ดิฉันพยายามพูดมาตลอด ดิฉันยินดีพร้อมที่จะให้การอุปถัมภ์การปฏิบัติศาสนกิจทุกศาสนา แต่อยู่ในแต่อยู่ในบริบทของศาสนาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามุสลิมจะต้องมีอภิสิทธิ์ ไม่ใช่ว่ามุสลิมจะต้องมีห้องละหมาดเหนือกว่าคนอื่นเขา ไม่ใช่ว่ามุสลิมจะต้องได้งบประมาณในการสร้างมัสยิด ในการไปประกอบพิธีกรรม ก็มีกฎหมายคุ้มครอง มีงบประมาณสนับสนุน อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผิดแล้วก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ถ้าจะมาบอกว่า รัฐสภาเขาอนุมัติแล้ว อนุมัติแล้วก็ยกเลิกได้ค่ะ กฎหมายออกจากสภาก็ใช้สภานั่นแหละ ยกเลิก แต่ที่ฉันพยายามนำเสนอแล้วก็ชี้แจงมาตลอดนั้น ชี้แจงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนร่วมชาติ ของความเป็นพี่น้องร่วมชาติ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนน่ะ ดิฉันก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุน หรือว่าให้เกียรติในศาสนานั้นๆ ในการประกอบศาสนพิธีนั้นๆ เพราะถือว่าเพื่อนร่วมชาติเราเขานับถือเขาศรัทธา แต่การที่มุสลิมอิสลามเองเนี่ยมาใช้หลักศรัทธา มาใช้หลักศาสนา มาอ้างต่อสังคมไทย ทำให้สังคมไทยต้องยอมรับ ยอมรับแบบ แบบถูกบังคับเนี่ยนะคะ มองไปรอบๆตัวนะคะ ห้องละหมาดอยู่ในสถานที่ราชการทุกแห่งทั่วประเทศเลย ถามว่าจำเป็นไหม ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเรื่องศรัทธาเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล คุณจะทำไม่ทำ เป็นเรื่องของคุณ กฎหมายไม่ได้ห้าม กฎหมายไม่ได้บังคับให้คุณไปทำงานสถานที่นั้นๆ แต่ถ้าเกิดคุณคิดที่จะทำงานสถานที่นั้นๆ คุณก็ต้องหาทางดูแลตนเองว่าคุณจะทำยังไง มันจะมีวิธีการอื่นที่จะแก้ไข โดยที่ไม่ต้องเบียดเบียนงบประมาณแผ่นดิน โดยที่ไม่ต้องเบียดเบียนงบประมาณของประชาชนหรือเพื่อนร่วมชาติที่เหลืออย่างไรนะคะ แล้วนอกจากนั้นดิฉันพูดเรื่องฮิญาบเนี่ย ดิฉันไม่ได้รังเกียจฮิญาบนะคะ คุณจะสวมใส่ตามแฟชั่นสวยงามสารพัดหลากสี คุณก็สวมไป แต่ดิฉันต้องการความเป็นหนึ่งในสังคมของชาติ โดยไม่มีการแบ่งแยกว่าฉันนับถือศาสนานั้น ฉันนับถือศาสนานี้อยู่ในโรงเรียน อยู่ในที่ทำงาน คือสถานที่ส่วนรวมสถานที่ราชการเนี่ย มันมีเครื่องแบบ โรงเรียนก็มีเครื่องแบบอยู่แล้วนะคะ มันไม่จำเป็นที่ต้องเอาหลักศาสนามาทับ มาทับกฎโรงเรียน มาทับกฎการแต่งกายของข้าราชการ แต่ทุกวันนี้เนี่ยเกลื่อนกลาดเละเทะ ดิฉันต้องการจะให้นำการแต่งกายตามหลักศาสนาเนี่ยออกจากส่วนราชการทั้งหมด ออกจากส่วนรวมทั้งหมด ส่วนคุณจะไปทำงานบริษัทเอกชน ห้างสรรพสินค้า ที่ไหนก็แล้วแต่คุณคุมได้เลย คุณแต่งตัวตามหลักศาสนาได้เลย ขึ้นกับบริษัทองค์กรนั้นๆ เขาเห็นชอบ คุณทำไปได้เลยนะคะ แต่ในส่วนของแผ่นดินส่วนของชาติบ้านเมืองเนี่ย ดิฉันอยากจะให้รักษาความเป็นกลาง คุณอย่าลืมนะว่าห้าศาสนาก็จริง แต่มันมีคนที่ไม่นับถือศาสนาด้วย ซึ่งภาษีก็เป็นของเขาด้วยเช่นกัน คุณจะมาบอกว่าอิสลามก็เสียภาษี สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็น เป็นจังหวัดที่จนที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เป็นจังหวัดที่เก็บภาษีได้น้อยที่สุด แต่เป็นจังหวัดที่มีการนำภาษีไปใช้จ่าย อยู่ระดับกลางๆ กลางๆนะคะ คุณต้องคิดถึงเพื่อนร่วมชาติ ยังมีเพื่อนร่วมชาติของคุณอีกตั้งหลายคน อีกตั้งหลายร้อยหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านคน ที่ยังอดอยากจาก จากสาธารณสุขพื้นฐานไม่เพียงพอ ที่ยังไม่สามารถไปเรียนหนังสือได้ เพราะงบประมาณทางด้านการศึกษาไม่เพียงพอ การที่ผู้นำอิสลามบางกลุ่มนั้น พยายามที่จะฉกฉวย งบประมาณบางส่วนรัฐบาลเนี่ยไปสร้างมัสยิด ไปสร้างศูนย์กลางกิจกรรมฮาลาล หลายร้อยล้านบาทนั้น ดิฉันมองว่าเป็นการ เป็นการปล้นเพื่อนร่วมชาติ เป็นการรังแกเพื่อนร่วมชาติ ก็เหมือนกับเรามีคนสิบคนในครอบครัวเนี่ย คนหนึ่งอยู่ดีกินดี อีกที่เหลือก็กินบ้างอดบ้าง บางคนไม่มีบ้านอยู่ บางคนไม่มีอาหารกิน บางคนเรียนไม่จบ บางคนไม่สามารถทำมาค้าขายได้ แต่ทั้งหมดสิบคนนี้ คือพี่น้อง คือพี่น้องนะคะ เราไม่สามารถจะทิ้งคนใดคนหนึ่งไว้ข้างหลัง ถ้าเกิดว่าพวกคุณมุสลิมเนี่ย คิดได้ว่าชาติเนี่ยเป็นหลักของคุณน่ะ คุณจะไม่คิดทำแบบนี้ คุณจะไม่เอาเปรียบเพื่อนร่วมชาติ คุณจะมองเห็นความสำคัญของเพื่อนร่วมชาติมาเป็นอันดับหนึ่ง ก่อนที่คุณจะเห็นความสำคัญของศาสนา เวลาคุณเดือดร้อนไม่ว่าจะคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ คุณจะไปอียิปต์คุณจะไปซาอุคุณจะไปที่แอฟริกาใต้หรือที่ไหนก็แล้วแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบที่ที่ปลอดภัยของคุณก็คือประเทศไทย คุณต้องคิดถึงตรงนี้นะคะว่า ประเทศไทยคือบ้านเกิดเมืองนอนของคุณคนไทยคือเพื่อนร่วมชาติของคุณคือครอบครัวของคุณเมื่อคุณคิดว่าทุกศาสนาคือครอบครัวคุณน่ะ คุณจะไม่กล้าเอาเปรียบเขา คุณจะไม่กล้าทำร้ายเขาไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ดิฉันฝากให้คิดนะคะดิฉันไม่ได้รังเกียจอิสลาม ดิฉันไม่ได้รังเกียจใครเลยดิฉันเพียงต้องการเห็นความรักสามัคคีในความเป็นชาติโดยไม่เอาเปรียบกันโดยใช้หลักศาสนามาเอาเปรียบสังคมนะคะฝากไว้ให้คิดค่ะ